วันเวลาผ่านมาเนิ่นนาน เหมือนสายธารไหลไปบ่หวนคืน
แต่มีคำหนึ่ง ที่มั่นคงและยั่งยืน
บ่อาจลืมความเป็นเพื่อนดีต่อกัน
ยามยังอยู่สุขและทุกข์ช่วยแบ่งปัน
วิทูลมณีสาย ท่านผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัว แห่งจังหวัดหนองคาย ท่านคุณพี่ช่วยยืนแนะนำตัวนิดนึงด้วยค่ะพี่วิทูลมณีสายค่ะหัวหน้าทีมหนองคายเจ้าภาพในปีนี้ เดี๋ยวจะให้ท่านได้กล่าวต้อนรับหนองคายค่ะเชิญรายงานตัวนิดนึง จ้าจ้า แม่ทำไมผ่านก่อนอ่ะ ประภัสสรนะคะประภัสสรเป็นเพื่อนร่วมบ้านของพี่วิทูลค่ะคุณรัชนีนาคกระแส นะคะอันนี้คุณหน้าคุณตากันค่ะแม่เทวีค่ะแม่เทวีค่ะแม่เทวีแล้วก็ป๋า เพิ่นมาด้วยเป็นผู้ติดตามป๋าขาขอบคุณมากๆที่กรุณาสละเวลามานะคะ ป๋าขา แนะนำหน่อยป๋าระวังค่ะ
คุณป๋าสุพจน์ค่ะ
นะคะป๋าสุพจน์
หัวหน้าไปรษณีย์หนองคาย
หัวหน้าไปรษณีย์หนองคายโอ้โหค่ะฝากใจฝากรักนะคะลงทะเบียนด้วยนะป๋า นะคะหนองคายเราเมื่อกี้อนุสรณ์ล่ะ อนุสรณ์เพื่อนอนุสรณ์ล่ะคะ หนองคายป๊อกอีกคนนะคะป๊อกนี่ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะป๊อกคุ้นหน้าคุ้นตากัน ป๊อกณัฐวดี อ้าวแม่ม้วนวิภารัตน์ทวีจันทร์แล้วก็ กับพ่อ นักร้องเด่นเลยเมื่อคืนนี้สุดยอดเลยพี่จอมเพชรครับหนองคายเจ้าภาพหนองคายเรานั่นค่ะนั่นค่ะคนรูปหล่อๆนั่นแหละค่ะ พวกเรา ทรงผมหน้าตายังไม่เข้าที่เข้าทางเชิญส่องกระจกได้เลยนะคะทุกเสาร์เป็ กระจกได้หมดเลยค่ะเดี๋ยวโอกาสนี้ขอกราบไหว้ท่านพี่ใหญ่ท่านพันเอกพิเศษประเสริฐเพียรชอบ คู่ชีวิตของคุณนายแม่ประจิมเพื่อนเราท่านไปทุกหนทุกแห่งท่านไปทุกหนทุกแห่งมาให้กำลังใจเราที่สวยๆกำลังมองมาเลยเพื่อนมาเลยอันนี้เพื่อนหนูชื่อเล่นว่าหนู ชวีวันมาหลินชวีวันค่ะนี่แหละค่ะชวีวันมาหลินก็ทักทายในไลน์พวกเรา คุ้นเคยกันอยู่นะคะน้องไทยเรามีอีกกี่ท่าน เชิญค่ะได้ เพื่อนได้ นะคะก็ ที่จะขอบคุณอีกก็คือ ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลอำเภอทุ่งฝน คุณพี่บุญเมืองสุขสบาย คู่ชีวิตของคุณนายแม่ติ๋มสุกัลยาค่ะสละเวลามาทั้งที่งานท่านยุ่งมากเลยค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะพี่ป้อมค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่ชายที่แสนดีค่ะเนี่ย อันนี้ทีมหนองบัวลำพูแม่ติ๋มมาสีกองหูใจเราเนาะคุณแม่เนาะค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะแม่นภารัตน์นะคะคุณพ่อ มา นั่นท่านสามารถแก้วแก่นค่ะ ค่ะเพื่อนร่วมไปใส่เราแม่ของร้อยยังไง เนอะ โอปฏิโต ปฏิโตปฏิโต ขอบคุณทีมสร้างของนะเพื่อนนะขอบคุณมากๆเลยป๋าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อบุญสุข พ่อบุญสุขก็มาขอบคุณค่ะสวัสดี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 ค่ะนี่คือทีมหนองคาย นะคะนี่คือทีมหนองคาย ค่ะนี่ก็ทีมหนองคายแม่ติ๋มบุญสุขก็เป็นเพื่อนซีคุยกับแม่น้อยมากินกันมากันเพื่อนเลาะเพื่อนเที่ยวนำกัน เข้าเช็คอินที่บ้านแม่น้อยประจำสุดยอดไปญี่ปุ่นก็ไปด้วยกันเพราะเพื่อนที่รู้ใจนี่ไงนี่คุณอนุสรณ์ เพื่อนติ๋มค่ะเพื่อนติ๋มอนุสรณ์คนสวยค่ะนี่ก็บ้านอยู่ในเมืองหนองคายนี่เองชอบสนุกมากแต่ว่า สามีของท่านสุขภาพไม่ค่อยดีต้องดูแลกันต้องนั่นตลอดวันนี้สละเวลามาขอบคุณมากๆนะเพื่อนนะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขณะที่
ลดลงเท่าไหร่แล้วเนี่ยคุณนาย ตอนนั้นแสดงว่าหลายกิโล
ท่านประธาน พันโทกิติศักดิ์งามโลพี่ใหญ่เราพี่เปียกก็เรียกพี่น้องก็เรียก นะคะเป็นพี่ใหญ่ของพวกเราอบอุ่นมากเลยอุตส่าห์มาจากที่วังสะพุงภารกิจของท่านก็เยอะนะต้องดูแลครอบครัวคนใกล้ชิดนะคะ ก็ ต้องมาเป็นประธานของเราวันนี้เรา ก็มีข่าวดีว่า ได้รับน้ำใจจากท่านพี่ใหญ่ ท่านพันเอกพิเศษ ประเสริฐเพียรชอบท่านได้นำเครื่องดื่มเบียร์1ถาดนะคะ2 โหลกว่าๆแล้วก็สไปเลดี้มาอีก1ถาดใหญ่เช่นกันค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านพี่กราบขอบพระคุณค่ะไปที่ไหนท่านจะติดตามคุณนายแม่ประจิตไปทุกหนทุกแห่งเป็นกำลังใจพวกเราเป็นความอบอุ่นกับพวกเราตลอดทุกโอกาสเลย
ขอแทรกครับ
เราจะมอบดีไหม เรามอบเรียง
ขออนุญาต
ค่ะค่ะได้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
ท่านประธานก็มอบเบียร์ให้หนึ่งลัง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับลีโออย่างดี
ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะจากเบียร์
ประธาน
อีกหนึ่งลังใหญ่จากท่านประธานค่ะขอเสียงปรบมือกับพวกเราค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะพี่ขอบพระคุณมากๆเลย
ซอย กันกินเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันกินเด้อกินบ่หมดยามเมื่อมัน ก็คงจะ ได้เวลา นะครับก็คนที่ยังไม่มาก็ กำลังเดินทางมาก็ขอให้ รอไว้ก่อนนะครับของการประชุมไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ
นะครับมาตอนไหนก็เข้าตอนนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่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 ไปเรื่อยๆได้หมดพี่น้องเรามาจากใกล้จากไกลก็ถือว่าเสียสละเวลามา
นะครับ เชิ
สุดยอดเลย
ญรอง สาลินีขึ้นบนเวที
ไม่น้อยจะทั่วๆไปเดี๋ยวจะได้ยื่นไมค์เดี๋ยวจะได้ยื่นไมค์ให้พี่ๆเพื่อนๆเรา
โอเค เดี๋ยวจะได้มอบไมค์ให้
ได้เสนอได้พูดคุยค่ะ
ท่านประธานได้
ใช่ใช่ใช่
ดำเนินการนะครับ
แม่ไหนอยู่
เชิญครับ
มากี่ตัวเนี่ย พี่กล่าวต้อนรับหน่อยพี่วิทูล พี่วิทูลเจ้าภาพในวันนี้หัวหน้าเรากล่าวต้อนรับเพื่อนๆ
ท่าน คุณครูอาวุโสทุกท่าน และเป็นรุ่นที่ พวกเรารักกันที่สุดปกส 2514 ซึ่ง มีทั้งหมด 15 ห้องด้วยกัน วันนี้ 16 ห้องใช่ไหมผมก็จำไม่ได้แก่ละ 17 และ 16 ขอแนะนำตัวกันครับผมวิทูลมณีสายครับตอนนี้อายุ 75 ปีแล้ว เกิดปี 2491 ภูมิลำเนาก็คือ จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ ปัจจุบันนี้ ผม แยกจากอุบลคืออำนาจเจริญ มาอยู่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ไปอยู่หนองคาย ก่อนที่จะมาอยู่ มาเรียนที่อุดรก็เรียนที่อุบลราชธานีนะครับคนที่ไม่รู้จักประวัติผมวันนี้ขอเล่าหน่อยนะ นิดหนึ่งเสริมเพิ่มเติม เพราะว่า เห็นหลายคนนะเห็นผมแล้วจะว่าน้องน้องว่าอย่างนี้ผมเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปคิดใหม่ว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ฝากทุกคนด้วย เนื่องจากว่า ผมเป็นคนออกกำลังกาย ตลอดทุกวัน วันละ30 นาที ออกทุกเส้นทุกอย่าง คือหมอให้คำแนะนำว่า ใครที่ขี่จักรยานก็จะได้แต่กล้ามขานะครับใครที่วิ่งส่วนต่างๆของร่างกายอวัยวะ ตับไตไส้พุงจะเคลื่อนไหวไขมันจะไม่ติดเพราะฉะนั้นทุกคนวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะครับอันนี้ฝากด้วย ก็ไม่ใส่ใกล้ๆสวยๆใช่ ทีนี้มาอยู่อุดร ผมอยู่อเมริกานะครับใครที่ทำงานในอเมริกามีไหมครับรุ่นนี้ไม่มี มีเมีย แล้วก็อยู่ช่างเครื่องบินอยู่ช่างเครื่องบินมาก่อน ตอนเลิกเรียน เลิกงาน4 โมงก็เข้าเรียนของช่าง4 ปีแล้วก็ปวส ปวส ค่อยต่อกันนะครับ ขณะนี้ ผมก็เป็นผู้พิพากษาสมทบ ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองคาย ได้ดูแล เด็กๆน้องๆเยาวชนทุกคนที่อายุไม่เกิน18 ปีนะครับ ก็ดูแลน้อง ให้คำแนะนำนะครับ ขึ้นบัลลังก์ก็ฝากตักเตือนทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย จนขณะนี้ครับมี ลูกศิษย์ลูกหา หลายๆคนผมมาอยู่หนองคายปี 68นะครับปี 68ก็มาเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญของเทศบาลเมืองหนองคาย วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่โรยัล นาครา ซึ่งเป็นสถานที่อบรมแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย ที่หน่วยงานราชการต่างๆได้ใช้บริการ วันนี้เราได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องที่ดีที่สุดและก็ เป็นห้องที่ทุกคน ปรารถนาที่จะมาห้องนี้เนื่องจากว่าเป็นห้องกระทัดรัด เหมาะสมกับ 50 หรือ 50 คน อาหารการกินวันนี้ก็ทางเลขา ทางคณะเราก็คงจะ จัดสรรหามาให้ ท่านทั้งหลายพวกเราทุกคนที่ตั้งใจมาจากขอนแก่นเมืองเลยสกลนคร บึงกาฬโพนวิสัยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เมืองพญานาคนะครับต่อไปนี้ก็ขอเชิญ ท่านได้รับฟังนโยบายจากคณะของเรา ที่จะดำเนินการเพื่อจัดรุ่นเราให้เป็นรุ่นที่มั่นคงและถาวรที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาเยือนหนองคายนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะท่านพี่ โยงโยงสูงสูงได้จำง่ายค่ะเดินผ่านอาคาร7 ค่ะค่ะท่านผู้ใหญ่ค่ะท่านผู้ใหญ่ท่านรองชกัน ท่านพี่ประเสริฐเชิญข้างบนค่ะพี่ ค่ะเชิญข้างบน เชิญข้างบนค่ะ ค่ะค่ะพี่
ทักทายนะครับ เป็นความในใจที่อยากจะบอกว่า หากจะถือสายรบจากอกแม่เลือดเราแท้ในอุทรห่อนมีไม่ แต่จะถืออภิสิทธิ์จากจิตใจ เราทวายไร้ทั้งผอง ทั้งเพื่อนและพี่น้องกันตลอดไปครับผม
สุดยอดค่ะสุดยอด
บรรยากาศที่เกิดขึ้น ในทุกๆครั้งที่เป็นกิจกรรมของพวกเรา เป็นความอบอุ่น ถึงจะไม่ยิ่งใหญ่แต่ว่าผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด สำหรับพวกเราทุกคน การเสียสละทุกครั้ง ผมถือว่าเป็นน้ำใจที่ประเสริฐ ทุกคนเกิดมา อยู่ที่บ้านก็ล้วนแต่มีภาระหน้าที่มีกิจกรรม ตั้งแต่เกิดขึ้นมาจนกระทั่ง หลับ นะครับแต่ว่า ทุกท่านก็ยังอุตส่าห์เสียสละมา แม้มันจะไม่มีอิทธิพลไม่มีผลกับการชีวิตความเป็นอยู่ของเราแต่ว่าอย่างน้อยพวกเราก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรม ที่เกิดจาก ความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจจนกระทั่งเป็นรุ่น ธกส.ทไวไลท์ 2514 ของพวกเราขึ้นมาได้ ด้วยน้ำใจผมถือว่าเป็นน้ำใจที่เสียสละ เทียบเท่าได้กับพวกที่ไปรบแต่เป็นคนละด้านเป็นคนละอย่างแม้จะไม่แนวหน้าแต่พวกเราก็อยู่แนวหลัง ที่สร้างความ เข้มแข็งสร้างความอบอุ่น กำลังใจดีที่สุดเพราะว่าประสบการณ์ที่อยู่ในสนามรบ มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องไปรับใช้ชาติแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดความฮึกเหิมนั้นก็คือพลังใจที่อยู่ด้านหลัง นี่คือสิ่งที่พวกเราได้กระทำกันผมถึงบอกว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งแม้มันจะเป็น สิ่งเล็กน้อยจากทุกคนแต่ว่าเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยก็ถือว่า มีพลังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็อยากจะขอ ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับร่วมรุ่นที่ได้ กรุณาก็รวมทั้งพ่อบ้านด้วยนะครับผู้ติดตามทุกท่านที่ได้กรุณาเสียสละ มา ในทุกๆครั้ง นะครับในทุกๆครั้ง สำหรับในวันนี้ เราก็จะทราบพอดีแล้วนะครับว่าพวกเรามามีจุดมุ่งหมายที่จะประชุมร่วมกันเพราะว่าเราจะมีการประชุม เพื่อที่จะจัดงาน น่าจะเป็นวันที่ 25 วันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 66 นะครับซึ่ง เราได้กำหนด เมื่อคราวที่แล้วที่ได้ ไปเลี้ยงกันที่เจริญธานี นะครับก็ได้มีกิจกรรมเกิดขึ้นในวันนี้ ก็อยากจะแจ้งให้ทราบสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานคราวที่แล้วนี่มีเงินเหลืออยู่ เหลือจากงานเลี้ยงนะครับ 5,928 บาท แล้วมารวมกับ เงินที่เหลือ ในบัญชีธนาคารของรุ่นนะครับเงินที่เหลือณเวลานี้คือ 37,860 บาท 18 สตางค์ นะครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนโปร่งใส ไม่มีนะครับไม่มีขาด พูดได้เลยว่ามีแต่จะเพิ่ม แต่จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้สบายใจได้ครับ
ผู้ยามีเฮ็ดแต่ให้ผู้น่าสวนอาสิฟ้าคนสวนไปเฮ็ดสวนเจ้าสาวอ้วน เจ้าจะไปเฮ็ดสวนน้ำไฟให้เจ้าจะไปญี่ปุ่น
ไป มักจะผัวอาเซียนะไอ้เลย
โอ้ย อะไรยาโตกับคนลวน มาคาลีลายนยวนผู้แก้มวนตวนให้ข้าไว้สวนหายแน่คนดี แก้มวน น้ำที่ โต๊ะวันลองทวนวันดี ผู้ยามีเฮ็ดแต่ให้ผู้หน้าสวนอายที่บ้าคนสวนไปเฮ็ดสวนเจ้าสาวโอ้ ไปจูดบังไฟเจ้าสาวโอ้ วัน ที่พาเราไปญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นก็มีจูดบังไฟคือกัน เคยเห็นอยู่คิดเขาออกมาเจ้าที่ไปจูดบังไฟบ่บังไฟ ที่เกี่ยวไม่เป็นคงแดงเองก็ไม่นอน แต่จะลองเอาใจเธอเอาไว้ใจ เอ่ยว่าจาก็กลัวเขาตายเจ้ามีอะไร คุณสักอยู่ไงก็กลัวใครเอาเธอไปครองวาสนาที่ตอง ให้เธอเผยใจลงรักและมอง วาสนาไม่ยอมเสียแล้วไม่ก็เรา พูดไป สองใจเดีย นี่เสียเธอก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักอกเรา เห็นครกขึ้นภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักเออ ร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ๋าพี่เที่ยวไม่เป็น
พูดรักอมตะ ใช่ ก็เรียนจะอยู่กับตามแล้วเนี่ย มามี
พูดไป สองไทยเดีย นี่เสียเธอก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักก็แสนจะหนักอกเรา เห็นครกขึ้นภูเขา ยังเบากว่า ร้อนรักนะเออร้อนใจ ร้อนเหมือนไฟ ที่ไม่ลามป่า รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โอ้เธอจ้า พี่เที่ยวไม่เป็น ก็บ่ได้ จากมาบอน ออกกำลังกายครับ สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้อง แม้นมีทองจะให้เจ้าแต่ง คันว่าถึงยามแลงจะพาเจ้าแต่งสู่หัวเดินเพลงก็จริงนะน้องให้มองก็ว่างาม คิ้วก็จะพาเขาคมหัวตาก็คมว่าจะบาดใจชายอยาก ว่าบ้านอยู่ไกล ผู้ใดเขาเป็นคู่สิคงแม่นยามนอนบ่มีไผกอดสองแขนเขาได้ที่กอดกอดไว้บ่ให้ไผมาตอมหอมหลายสิเป็น น้องหอมต่างผู้สาวอื่นตาทอยนวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้ตื่นตามอง ว่าเขากันบ่เป็นยัง เด็กตีไม่ถูก <laughs> เอาละครับ สนุกสนานครับ วันนี้ครับประชุมเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายไปทานข้าวเที่ยงตรงเป๊ะ <laughs> เพราะเมื่อวาน เอาตรง
คนละเอียดอยู่กลางภาคอีสาน โอ้ยเสียงอย่างโน้นนี่ได้ยินบ่นอกเพลงนี่ งงง มันเป็นงงงงงงงมันเป็นงงงง มันเป็นกออุกาอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็นยากะยะกักมันเป็นบอกคือบอกคักตึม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 ตัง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 จังสีมันจังแขนจังสีมันจังแขนจังสีมันจังแขน เอ้า เลงมันเป็นทรงลงสิงเลงทรงลงสิงเลงมันเป็นทรงลงสิงเลงมันเป็นมาลงมาเลงมันเป็นพิสูบเข่งมันเป็นวินวินสิงสิงมันเป็นองค์ลงอิงเลงตึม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 ยัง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 จังสีมันจังแขนจังสีมันจังเกิดจังสีมันจังเกินหอนอย่างเดียว เครื่องเสียงมือนั้นนี่ต้องใช้ลำโพงสี่ทิศจะอย่าเอาออกกันสิเด้อ กินมันเดินมันขึ้นบ่แจ่มมันก็อ้อมกระแอมมันก็เงงงางขันในมาถอดช่วงบะช่วงบะจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ถอนแล้วจังสิสวง มันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสแมมันเป็นอูอูอาอาขันถอนคือสีทรงวะมันเป็นวือวือวาวะจังสันเออจังสีซาตึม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 หยอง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 จังสีมันจังเกินจังสีมันจังเกินจังสีมันจังเกิน จะเป็นเนาะ มวนอย่างเดียว เมื่อนี้เอายังยอมยอมไปก่อนเพราะเราเสียงดัง กินแบบยอมยอมมือนี่ แม่นมืออีหลีจะกินปม คำว่ายอมยอมก็มูอยู่แล้ว เครื่องเสียงก็ยังยอมพูด ทรงหลงเสียงเหลงมันเป็นทรงหลงเสียงเหลง ทรงหลงเสียงเหลงมันเป็นทรงหลงเสียงเหลงมันเป็นมันลงมันเลงมันเป็นคือสู่บ่เข่งมันเป็นวิ่งวิ่งเซ็งเซ็งมันเป็นองหลงเองเลงตึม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 หยอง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 จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนยามเงา โอ้ย จะเป็นทางแล้ว กินลงมันคือมันบ่ซึนบ่แจมมันก็อมกะแอมมันเงงงางะขันในมาถอนสวงวะสวงวะจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วจังสี่สวง สเม มันเป็นอูอูอาอา มันเป็นสเม มันเป็นอูอูอาอาขันถอนก็สีทรงวะมันเป็นบือบือวะวะจังสันเอาจังสีซาตึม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 ยอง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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน ถอนเดียวที่บ่แม่นฝันเดียวเอ้ยโอ้ยคือเมื่อยเด้ จะเป็นนั้นจบเง่าให้ มาเมียมาแม่ ผู้ใดลองต่อแม่เนี่ยเจ้ผู้ใดอาวุโส
ตามเป็นเจ้า ทางเราก็คอยปกป้องของไทย เดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจพี่น้องนั้นมีติดชื่อ ดวง ดังคมมี สบตาเหมือนดังที่กิน